การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนสวรรค์และโลกมนุษย์ได้เกิดสงครามแห่งธรรมชาติระหว่างเทพและอสูร เมขลา เทพธิดาแห่งสายฟ้า ผู้สง่างามและเปี่ยมด้วยปัญญา เธอถือครองลูกแก้ววิเศษที่สามารถปล่อยพลังสายฟ้าแสนรุนแรง ส่วนฝ่ายตรงข้ามคือ รามสูร อสูรแห่งสายฟ้าฟาด ผู้มีพละกำลังอันมหาศาลและทรงอำนาจด้วยสายฟ้าของตนวันหนึ่ง ท่ามกลางหมู่เมฆที่ลอยต่ำ เหมือนเป็นลางบอกเหตุแห่งความขัดแย้ง เมขลาและรามสูรได้เผชิญหน้ากัน บนท้องฟ้าเมฆครึ้มที่เต็มไปด้วยพลังลี้ลับ เมขลาเงื้อมือขึ้นเบื้องบน ถือครองลูกแก้วที่เปล่งแสงระยิบระยับ ขณะที่รามสูรเงื้อสายฟ้าเพื่อเตรียมโจมตี ทั้งสองมีพลังเทียบเท่ากัน แต่มักจะใช้พลังนี้อย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้สมดุลธรรมชาติสูญเสียไปทุกครั้งที่สายฟ้าของรามสูรฟาดลงมา เมขลาจะใช้แสงจากลูกแก้วของเธอสะท้อนพลังกลับไป ก่อให้เกิดแสงประกายที่เจิดจ้าไปทั่วท้องฟ้า และเสียงกัมปนาทดังทั่วหล้า เป็นการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบสิ้น เพราะทั้งสองต่างรู้ดีว่าพลังของพวกเขาสร้างขึ้นเพื่อรักษาสมดุลของโลกมนุษย์ในที่สุด ความขัดแย้งนี้ได้กลายเป็นตำนานที่ผู้คนเรียกขาน เมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้องและเห็นแสงสายฟ้า เมขลาและรามสูรไม่ได้เป็นเพียงเทพและอสูรที่ต่อสู้กันเพื่ออำนาจ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการคงอยู่ของธรรมชาติที่ต้องการสมดุลระหว่างพลังทั้งสอง และนี่คือตำนานแห่งสายฟ้าและฟ้าร้อง ที่สะท้อนถึงความงดงามและพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ